สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอกันพี่เก่าพี่น้องส่งน้องพายุพอกันยาม สายพี่น้องเอ้ย สิฮอดสิบโมงแหละ เจ้าหากับไป
ไปช้าดีกว่าบ่ไปเด้อ
ไปสายดีกว่าบ่ไป โอ้ยายมาแต่ธรรมะมาแต่ทำบุญ มานะ เลี้ยงงัว เฮาอันเมื่อวานนี้พ่อน้องแคนมาบอกให้ไปผูกแขน แม่น้องแคน ปีหนึ่งจังเห็นหน้ากันเถอะหนึ่ง <laughs> ไปพี่น้องเป็นอะไรกะ ลุยพี่น้องลุย ย่างลงย่างสองเถื่อเลย ทางเปื้อนแห้ง
ถามบ่
ตัวที่สามจะได้เรื่องย่างเลย คือว่าไปทางพี่จ้ะ
มันยัง
เปื้อนมาทาง ฮะรถกสิเพศ สภาพทาง
ที่มันเราเรียนซ้ายมันจบ
เราจะไปทางไหนไป
โอ้เนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มทาง
ทางเปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย นี่แต่ลุยเอาโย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  ได้แต่ลุย ของขวดสีห่อเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ้านน้องเคียนผู้ อืออืออือ เปื้อนเลยดิ เอา
ลำบากลำบาก คนลำบาก
เออ ไป ทางเปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละสาเหตุที่เราบ่ค่อยได้ไปไสนะ ถ้าบ่จำเป็น สงสาร สงสารอัน ผู้ขับรถสงสาร รถ มันเปื้อนแห้ง ทางเปื้อน เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย ขี่รถจากนี่ก็ครึ่งชั่วโมงเลย
ทางก็ดี
ทางมา บ้านน้องเขียนนี่ ครึ่งชั่วโมงนะ
ธรรมชาติของว่า
จนจนบ่มีหรถแล่นผู้แหละนี่นะ เพราะว่าเขาบ่อยากไป อืมตัวนี้อีกบัดนี้ อืม ไปตามนี่แหละ ได้หัวกับใกล้ๆซะ อืมอืมอืมมันหัวมันไก่เกิน
มันไม่ใกล้แล้วเขา
อืม
จะมาเที่ยวไก่หัวเขาก็คือว่า มันบ่มีมองเลย
บ่เขาเขาเจ้าก็เห็นนะเนาะแคบมันแคบอยู่แล้วหน้าเขาเจ้า รถเฮามันก็เฒ่าแน่นะ
ใส่เหล็กหนึ่งไป
อืมใส่เหล็กหนึ่งไปว่าซะอืมคือคือกันเมื่อคืนฝนตกแห้งๆแต่บ่ได้ไปตึกสะดุ้งตื่นขึ้นมาจักลูกจักเต้าจักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันหลายอย่างเนาะเลยบ่ได้ไปใกล้แล้วใกล้สิฮอดแล้วแดดกันแดดก็พอแดดสิบโมงเลยนะปกติเขาจะว่าผูกแขนแต่เช้าเด้อว่าซั่นเช้าสำหรับหำเผื่อคนขับก็สิเผื่อสิสิมาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะมันยากมันไปเลี้ยงควายแต่ดึกแต่ดื่น
ครับยามเวียกยามงาน
ยามเวียกยามงานนี่ยังบ่แม่นแบบไปปั่นข้าวได้ปั่นคันไปปั่นข้าวนะเฮาสิบ่ได้ไปนี่
ยามมันแล้งยังว่า
อืม ทางอู้สุดยอดทางน่ะสุดยอดพี่น้องเอ้ยยกนิ้วให้เลยฝนตกเมื่อคืนตกแห้งอยู่เพราะว่าเฮาก็บ่สู่ไปหาเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้สู่มาหาเฮาอะนะพี่น้องผู้ดีประมาณปีหนึ่งปีกว่าพุ่นเลยเนาะเฮ้ยตั้งแต่เจ้าไปปีกว่าพี่น้อง
แล้วเขาเจ้าสิมามา
ต่างคนต่างยาก
มามามาได้อยู่แล้ว
เออทางนั้นก็ยากทางนี้ก็ยากเลยเฮาหันยากลูกน้อย ทางไม่ธรรมดา เด้ฮอดเลย ก็บ่ฮอดก็ยังวิทย์ตัวนี้อีก เฮาก็มาฮอด โอ้ย เมื่อยนำทาง กั้งเฮียงเนาะจ้องนะ บ่
เข้ามาเข้ามาเข้ามานั่ง
เข้ามานะ
เข้ามา
เข้ามาเฒ่านะก็ดีไปยื่นแหวนอยู่หั่นแหละ สิลงมาเลยเด้ นั่งลงเนาะ
เข้ามาเข้ามาหน่อยเหรอ
อืม ไผจะอยู่นา
โอ้คนนั้นก็ออก
อืม
สบายดีปะลุง
อืม
สบายดีนะแม่ สบายดีปะลุง หยอดเข็มหอแคสกับไข่
เข็มใส่หยังใส่สโลม
ใส่ยา
ป้าตัวยาเพิ่นกะ
กล่องยาปะลุง
เป็นปุ่มๆอยู่ กินนมมันยังอันนั้นนะ กินนมผงบ่
ของกับนมแม่นี่
โอ้ถามมัน
นมแม่บ่แห้ง
อื
ยาย
ม
ยายจะดึงอะไรแม่สายมันนี่เขาสิเก็บไปทั้งที่เนี่ยก็จูบเลยนะ เอาบ่สายมันนะ
อืม
ได้จะสาย
เพื่อสิได้มาเฮาก็ได้สวยเฮาก็ลูกน้อยคือกัน <laughs> เพื่อผู้มาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เออ
โอ้ยเออ
จะไปซื้อยาวิตามินมา
ว่าไป หาย เนี่ย เราอยู่ใช้จ้ะ
จัก
อยู่นอกคุณ
เฮาก็ฮักกะมาพี่น้องเอ้ยทางกับครึ่งชั่วโมงขี่ขี่รถขี่รถมากับครึ่งชั่วโมง
เพิ่นก็มาน้ำลังหมูปะลุงมัน
มาน้ำหลัง
เลย
มาดิ บ่ มาดีกว่าบ่มาติ เออ มาดีกว่าบ่มา
บ่บ่จัก
คุณมาผู้เดียวบ่
เพิ่นมากับเขาเอื้อยหั้นแหละคนละคัน
แม่น่ะมันทางเนี้ย ผูกแขนก็พี่น้องเอ้ย
ใส่ยา ไข่ร้านก็ได้
ทางใด
ไข่มือ
เล่นยังเอาแม่มันแน่ ยิ้มให้แข็ง
แม่นจ้าแม่เนี่ยน้อยมือกูอยู่ใกล้นะ
ไปไปความเจ็บไม่ได้ความไข้อย่าได้มีเด้อบัดนี้ สุขภาพแข็งแรงให้เศร้าเจ็บเศร้าปวดได้บัดนี้นะ
บาดแผลก็มันดี
อืมให้มันดีไวๆเด้
มันดีมันห่ม เข้าไปเข้ามา
ผมก็ยาว
ป้ามึง
ย่างไว้
ย่างแต่อยู่ในข้อ เจ็บตาจะเป็นอะไร
นี่นอนผมอีหยังสมยาวแท้อันนี้ผู้
แสบโอ้โห
เวลาก็ได้เป็นผู้หญิงเอามาผู้ชายอีกแล้วบ่
เจ็บ
โอ้ย เจ็บจันจันบ่
เจ็บอันเจ็บบ่ยาวเจ็บหลักเจ็บหลัก
อืม
เจ็บคือผู้หญิงพอแข้งว่าจะได้อียิง หมอรุ่นออกมาว่า
ผู้ชาย
ผู้หญิงจะคนแล้วฉันไม่ชอบ
อืม
ออกมาจะได้ผู้ชายเด้อนี่
อืม
แค่นี้
จากแท้นี่ว่าซั่นพอเจอมาเห็นหมอไม่เห็นหมอบ่ได้อันนี้ก็ได้ ซักยาวิตามิน อืม บ่บางคนก็ขาดวิตามิน คืออันนี้แหละขาดวิตามินนี่เหลืองบ่เลย
แต่ว่าหมอเพิ่นก็ใส่ยาเมื่อมาสัต กระเพาะขึ้นกลางคืนมื้อคืน
ไปกัน
จน จนเจ็บหดแผลทางใน
มันอืด มันหยึง
กระเพาะลมขึ้น
อืมมันหยึง
ที่แม่ จนเมื่อย
อืม อืม
กระเพาะขึ้นผัดกินข้าวบ่ค่อยได้ร้านผัด
อืม
คาร่ำน้ำแม่
คาร่ำแล้วเฮาเนาะเฮาเอาปาด เฮาผ่า
ยันแผลข้างในยันมันหยา
อืม
มีข้างในแล้วร้านก็ขึ้นยาก
เบิดระบบขวดน้ำหวานเนี่ยเอาให้เห็นเพิ่นเมื่อเจาะลูกคนนี้เด้อ
โอ้ยเอาไว้โลดผู้หลายคนเอาไว้กินโลด เอาไว้กินโลด ผู้หลายคนนะ เขาก็ได้มาพี่น้อง ตอนแรก โอ้ไว้สิพาไปเด้พอเจอยังบ่มาวะ ไปเลี้ยงควาย เขาผู้เดียวเนาะอีหยังกะโตอีหยังกะโตแล้วเฮ้ย บ่ได้หลายเอาได้ดอก จากเมื่อวานก็ไปปั่นเขา
เกี่ยวแล้วเดี๋ยวปั่น
ของบ่าวท้องสาย อืม
มันให้ลูก นั่นไม่พืชนะ
อืมพอเจอกับมาเพ้นหมอบ่ได้ได้เด้อ
คนขายน้องมาได้
อืมคนขาดหมอบ่ได้
บริเวณร้ายตอนนี้ยาว
เออ
หลายคน
อืม อืม อืม
ร้านน่ะจนเอ็นขอดใส่ยาลาย
อื ม
เพราะว่าเพิ่นพังเข็มไว้ มาพังชนิดก็จนไข่ค่ะ
อืม เอาน้ำอุ่นเช็ด
ตื่นมาเพราะว่า เป็นองค์เด่ง ขนาดสองมื้อนี่
อืม จักมื้ออยู่กันคือว่าสิออกแต่พุ้น
เมื่อวันประหัสร้านโปรดกรรม
อืม
อยู่ในเจ็ดคืนแปดคืนนี่แหละ
อืม
อยู่กำเย็น เราไปเบิ่งมากินมาให้ป้าแล้วก็ลูกเบิดแล้วบ่
โอเคพี่น้องฮะโอ้ย
หมอนะลูก
บ่หามาก็อย่าลอยเอ้ย
ร้านก็
กินแหละ
แนวกินก็
โอ้ย
จนเกือบบ่เพียงพอเลยปะลุงร้านก็ได้
มันหลายคน
เลยเพราะว่าลุงก็ใหายไก่มาสี่โตร้านก็เพิ่มป้าแน่
อืม อืม อืม
โดยโอเคโอเค
ใครแน่ล่ะแต่ว่า
นี่ตลอดเรื่องบอก
อยู่ในไหน
ไข่แน่ร้านก็ได้
หาก อยากบ่ได้เจ็บก็
เพราะว่ามื้อนั้นก็เจ็บเจ็บกระเพาะแล้วก็เลยเกี่ยวใส่กับแม่ลูก
อืม
อันร้านก็ไข้แน่แล้ว
หากเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ดอกพวกนี้
แม่น
โอ้ย หลายเดือนเติบเด้อเฮ็ดเวียก
มันหลอดเงิน
มันยังเนาะ
ร้านก็คือย่านนั่นแหละอันเพราะว่าเฮาก็บ่เคยปาดหั้นนะ
อื ม
ร้านก็กินข้าวกันน้อยแน่แล้วก็กระเพาะก็เลยขึ้น
ผมก็ใส่
ก็
แคลเซียมถุง
อิหยัง
เออเพิ่นสิเอาไปปลูก
ขาดแคลเซียมเนี่ยใส่
หมากอิหยังน่ะ
อันหมักทางย่อยเด้
โอ้
อ้อยเอาแม่น้อย
อัน
เมื่อยแม่ใหญ่
ใส่กระด้ง
เพิ่นว่าผ่าน่ะให้ติ้งดูๆเพิ่นว่ามันจังลำไส้เฮามันจังบ่อันนั้น
ร้านก็ ย่างเกือบว่าเกือบเบิดมื้อพุ่นแหละ <laughs> ร้านคิดว่าโอ้ยกระเพาะขึ้นเพราะว่ากินข้าวบ่หลาย
อืม
แล้วก็ ร้านก็คิดย้านปากแผลข้างในเด้ เพราะว่าร้านก็หยิบใหม่ร้านก็บ่เคยปาดจักเทื่อ
อืม อืม
ครั้งแรกบ่ลงเลย
บ่ได้ซักดาก
แม่น
ซักรถ
พู้นแหละ คันแข็งแรงก็ออกไปอยู่นาพู้นแหละ
โดยเขาก็ร้านก็เป็นห่วง
ของเฮาแห้งเต็กแล้วตั้งได้สุกแล้วลงบ่แหละ
อยู่หน้าแน่ปะลุง โดย
เขานะ
นี่จะลงว่าเขาสุกเบิดแล้วน้องแทน
เออซักแล้วแหละฮะ
ย่านเข็มพอคุมให้ชักหลายเทื่อแล้วตั้งแต่เพิ่นไข้
เออ
แต่เพิ่นไข้แล้วก็ซักยาให้ เพิ่นก็หลาบเลยน้องแนนก็บ่กล้าเห็นเข็มย่านเข็ม
อืม โอเคพี่น้องเฮาก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแรงทุกคนทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี